อบคุณนะคะ เอาอะไรบ้าง ได้แล้วเกือบลืมแหละ
เอ๊ะ
เป๊ปซี่ครับ
พี่เอา
โค้กสิบบาทหนึ่ง โค้กสิบบาทหนึ่ง เอาอะไรไหมครับ ไม่เอานะ
พี่ครับเขาบอกเอา
ได้เลยใส่รวมกันเลยไหมคะ อ๋อได้เลยเป็นสามสิบจ้า ขอบคุณนะคะ ของน้องอะไรไหมคะวันนี้มีวิปครีมนะคะโกโก้ไซส์กลางวิปครีมไหมคะได้เลย หนูยี่สิบจ้าใบเดียวลูก เยี่ยมเค้กอยู่ไหน
อะไรฮะ ขอที่
วันนี้รอไม่นานต่อจากแก้วนี้เลยนะคะ
อะไร ที่
เมื่อวานมาเอาอะไรเป๊ปซี่สิบบาทได้เลย
แป๊บซี่สิบค่ะ หกสิบบาท
หกบาท
ขอก่อน
สิบห้าบาทนะคะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
น้ำป๊อปหนูขอก่อน น้ำป๊อปเจ้าคุณไม่รู้ว่าหนูเป็นหนูหนูเป็นนะหนูเป็นหลานเจ้าป๊อป
รู้รู้เรื่องแล้วด้วย
เจ้าคุณบอกว่า เรียกน้ำป๊อปว่าหลาเหรอเป็นหลานอะไรกับน้ำป๊อปเหรอค่ะ หลอกบ้านกันบ้าง น้ำป๊อปเขาด่าหนู เขาบอกว่าหนูเป็นโรคบ้าเลยมาก
เขาเป็นอะไรไม่รู้พูดนั่นแหละ
เดี๋ยวได้พร้อมกันเดี๋ยวได้พร้อมกัน
เนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเขาก็ด่าเพื่อน
เจ้าคุณด่าหนักกว่า เอาคำเอาคำ
เขาด่าหนักคนหนูอีก
เขาเอาคำอะไรไม่รู้
มีใครด่าหนักกว่ากันไหมเนี่ย
เจ้าคุณ
ตลกด่าเท่ากัน
ใช่ด่าเท่ากัน
นะคะ
ใช่ค่ะ
โกโก้
ใช่ค่ะด้วย
วิปครีม โอเคเป็นสามห้านะครับผมรู้เรื่อง
สิบบาท ครับ อะไร น้ำต่อเป็นน้ำอะไรลูก
เขียนสิบห้าบาท
เขียวสิบห้า ส่งอะไรดีครับแป๊บซี่
ดูก่อนกดฝานะครับจะได้ไม่หก
ต้มห้าบาทเมื่อกี้ของน้องอะไรนะ
โอ้ยกินไปแล้ว
ยี่สิบแต่แต่แช่เย็นไหมหรือว่า
พี่ฟินใช่ไหมใช่เปล่า ขอบคุณค่ะ